ครับผมสวัสดีครับผมเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปแนะนำสินค้าจากทาง D-Link นะครับวันนี้ผมชัชวาลนะครับตัวแทนจาก D-Link Thailand ขออนุญาตมาแนะนำสินค้าในกลุ่มที่เป็น Commercial นะครับก็คือ Access Point DAP สองหกหกศูนย์ นะครับ สเปคตัวนี้ก็คือเป็น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สองจุดสี่ เมกะเฮิรตซ์ที่ สามร้อย เมกะบิต per sec แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมกะบิต per sec นะฮะ สำหรับตัวนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับผมดีไซน์จะมีขนาดที่บางนะครับแล้วก็ไม่มีเสานะครับขนาดก็คือกำลังกระทัดรัดเลยนะครับเหมาะกับการติดตั้งในสถานที่ที่ต้องการโชว์ Access Point นะฮะ กลุ่มที่เหมาะกับสินค้าประเภทนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่ ที่ใช้ตามบ้านทั่วๆไปได้เลยนะครับหรือว่าจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นระดับโฮสเทลนะครับที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ณตอนนี้นะฮะหรือขยับขึ้นมาเป็นระดับอพาร์ตเมนต์หอพักหรือเป็นขนาดใหญ่ระดับโรงแรมเลยจำนวน ห้าถึงหกร้อย ห้องก็สามารถรองรับได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงรองรับจำนวนได้เยอะขนาดนี้นะครับ สำหรับฟีเจอร์เด่นๆของตัวนี้นะครับนอกจากที่บอกไปก็คือตัว speed ที่เป็น หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะครับก็จะมีเรื่องของตัวเสานะครับมันไม่มีเสาที่เราเห็นนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีเสาที่เป็นแบบสาม ดี บี ไอ กับ สี่ ดี บี ไอ ที่เป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์อยู่ภายในตัวนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วตัวมันเองยังรองรับ สิบทับร้อยทับพันนะครับหรือว่าพอร์ตที่เราเรียกว่าพอร์ตเป็นพอร์ตแลนนะครับไม่แน่ใจเห็นไหมนะครับตัวนี้เป็นแบบกิกะบิตและก็รองรับ PoE นะครับก็คือมาตรฐาน แปดจุดสองจุดสาม เอ เอฟ นะครับหรือว่าที่เรียกว่า Power over Ethernet ประโยชน์ของ PoE คืออะไรนะครับกรณีเราติดตั้ง Access Point จำนวนมากๆนะฮะเราไม่จำเป็นจะต้องเดินสายไฟไปที่ตัวอุปกรณ์ทุกตัวนะครับเราสามารถใช้สาย แลน นะครับโดยที่ต้นทางเราจะต้องมีอุปกรณ์อย่างเช่นสวิตช์ ที่จ่ายไฟได้อย่างเช่น ดี จี เอส หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ ขีดยี่สิบแปด พี นะครับที่จ่ายไฟมาพร้อมกับสายแลนเลยนะครับมันก็จะทำให้ตัว Access Point สามารถทำงานได้โดยที่ไม่ต้องเสียบอะแดปเตอร์เพราะฉะนั้นมันก็จะตัดปัญหาในส่วนของความร้อนที่เกิดจากตัวอะแดปเตอร์ในระยะยาวนะฮะถัดมาก็คือในส่วนของฟีเจอร์นะครับตัวมันเองมีฟีเจอร์ทำได้กี่โหมดนะครับก็คือหนึ่งเรียกว่าโหมดที่เป็น Access Point นะครับโหมดมาตรฐานที่เราใช้กันอยู่นะครับและโหมดที่สองก็คือโหมด ดับเบิลยู ดี เอส with Wireless นะครับโหมดที่สามก็คือโหมด Bridge Mode นะครับหรือว่า ดับเบิลยู ดี เอส เฉยๆนะครับและโหมดที่สี่ก็คือ โหมดที่เรียกว่าเป็น Wireless Client Mode นะครับ Wireless Client Mode ก็คือใช้กรณีที่เราอุปกรณ์ไม่มีตัว Wireless นะครับ เราสามารถนำตัวนี้ไปแปลงเพื่อให้อุปกรณ์ตัวนั้นรองรับกับ Wireless ได้ เพื่อจะมาเกาะกับสัญญาณ Wi-Fi ในสถานที่ที่เราต้องการได้นะครับผม สำหรับในส่วนของซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ที่บอกว่าทำไมมันถึง control อุปกรณ์ได้จำนวนเยอะๆ เหมาะกับสถานที่หลากหลายสถานที่นะครับ เพราะว่าในตัวมันเองนะครับ เรามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า เอ พี Array เอ พี Array คืออะไรเป็นเป็นฟีเจอร์ที่สามารถจะ control Access Point จำนวนได้สูงสุดถึง สามสิบสอง ตัวนะครับ อย่างเช่นเรามียกตัวอย่างเป็นโฮสเทลนะครับ มีจำนวนติดตั้ง Access Point สักตีว่าชั้นละ สาม ตัวอย่างนี้นะครับ ห้า ชั้นก็ สิบห้า ตัวไปอย่างนี้นะฮะ ถ้า สิบห้า ตัวเรามา config ทีละตัวก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ แต่ด้วย เอ พี Array ฟีเจอร์ตัวนี้ที่เราแถมให้ฟรีนะครับ สามารถจะ set up config ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ หรือเรื่องของการอัพเฟิร์มแวร์นะครับ โดยเราสามารถเซตให้ตัวที่ หนึ่ง เป็น Master ตัวที่ สอง เป็น Backup Master แล้วตัวที่เหลือนะครับเป็น Slave นะฮะ แล้วเราสั่งคำสั่งไปที่ตัว Master เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับคำสั่งก็จะถูกสั่งไปที่ทุกตัวของอุปกรณ์ที่อยู่ในวงเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้กรณีเรามี Access Point เยอะๆ สามารถทำงานได้ค่อนข้างง่ายนะครับครับ กรณีที่เรามี Access Point มากกว่า สามสิบสอง ตัวนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เราก็ยังมีซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการบริหารจัดการที่แถมให้ฟรีที่เรียกว่า Central Wi-Fi Manager นะครับ หรือว่า ซี ดับเบิลยู เอ็ม ซี ดับเบิลยู เอ็ม มีฟีเจอร์เก่งๆ อย่างเช่น Captive Portal นะครับผม Auto อาร์ เอฟ Management นะครับ หรือว่า คิว โอ เอส นะฮะ ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นฟีเจอร์เด่นๆ ที่เราแถมให้ใน ซี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้นะครับ จากคุณสมบัติที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ จะเห็นว่า DAP สองหกหกศูนย์ นะครับ ก็คือจะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เป็น เอส เอ็ม อี หรือว่า Commercial อย่างแท้จริงครับผมครับเราก็มาดูอุปกรณ์ภายในกล่อง DAP สองหกหกศูนย์ นะครับ ว่าให้อะไรมาบ้างครับ เมื่อเปิดกล่องมานะครับ เราก็จะเจอกับตัวอุปกรณ์ Access Point DAP สองหกหกศูนย์ ด้านหน้านะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะการทำงานครับผมสำหรับด้านหลังนะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบสาย แลน นะครับ แล้วก็เสียบ power adapter นะครับ รวมถึงช่องสำหรับ รีเซ็ตค่าเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานครับ ถัดมานะครับก็จะมีตัว Quick Installation Guide นะครับ ซี ดี รวมถึงตัว เอ พี Array ก็จะอยู่ในแผ่นนี้ด้วยครับ แผ่นยึดสำหรับยึดติดกับกำแพงและตัวฝ้านะครับ Power Adapter นะครับผม และสุดท้ายก็คือสาย ยู ที พี ครับ ทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ที่มาพร้อมกับตัว DAP สองหกหกศูนย์ ครับ ขอบคุณครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการ setup ค่าต่างๆของ DAP สองหกหกศูนย์ นะครับ เริ่มต้นเลยเราก็คือเข้ามาที่ ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ มันก็จะถามหา username password นะครับผม ถ้าเป็นค่ามาจากโรงงานเราก็คือ password ปล่อยว่างไว้นะครับ username เป็น admin แล้วเราก็ login เข้าไปได้เลยครับ การ setup นะครับผมก็จะมีในส่วนของ LAN นะครับ เราสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับนะครับผม หรือว่าในส่วนของ Wireless นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเลือกที่ความถี่เท่าไหร่ สองจุดสี่ หรือว่า ห้า นะครับผม แต่ตัวนี้เป็น Dual Band อยู่แล้วนะครับผมก็รองรับทั้งสองความถี่ โหมดเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาโหมด Access Point นะครับผม หรือว่า ดับเบิลยู ดี เอส Mode อันนี้เราเลือกเป็น Access Point Mode นะครับ เอส เอส ไอ ดี นะครับ สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับผม อันนี้เราก็อาจจะลองตั้งเป็น DAP สองหกหกศูนย์ นะฮะ แล้วเราก็เซฟครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จนะครับ เราก็ต้องมา Save and Activate นะครับ เครื่องก็จะทำการนับถอยหลังประมาณใช้เวลาประมาณ หกสิบ วินาทีนะครับผม หรือว่า หนึ่ง นาทีนั่นเองครับ อย่างตอนนี้เราเปลี่ยนค่าไปเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวตอนเราเข้าเราก็ต้องเปลี่ยน ไอ พี address ใหม่ครับ อ่าทีนี้เราก็เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเราเปลี่ยนค่าเป็น ห้าหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ แอดมินเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราจะมาลองเซตในส่วนอื่นดูบ้างนะครับผม ก็คืออย่างเช่นในส่วนของ password ในการเข้ามาปรับเปลี่ยนนะครับ เราก็เข้าไปในส่วนของ Maintenance นะครับ แล้วก็เลือก Administration นะครับ ก็จะมี Login Setting นะครับ ที่เมื่อกี้ตอนแรกมันไม่มี Password เราสามารถมาเปลี่ยน Password ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยน Login Name ก็ได้นะครับ อย่างในนี้เราลองเปลี่ยนตั้ง Password ใหม่ดูนะครับผม เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเราก็ทำการ save นะครับ แล้วก็ทุกครั้งเราต้องมาที่ configuration นะครับ เพื่อจะเลือก save and activate ครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ หกสิบ วินาทีเหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งเวลามีการเปลี่ยนค่าครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เวลาเราเข้าใช้งานครั้งต่อไป เราก็จะมี password เป็นของเราเองแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่ไม่รู้ password ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาแก้ไขได้ฮะ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะสามารถติดตั้ง DAP สองหกหกศูนย์ เพื่อใช้งานได้แล้วครับ ขอบคุณครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะติดตั้ง DAP สองหกหกศูนย์ Wireless AC หนึ่งพันสองร้อย High Power Dual Band สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ พร้อมกับฟีเจอร์ Power over Ethernet นะครับ รวมถึงเสาที่อยู่ภายในถึง สี่ ต้น ที่มีขนาด สาม ดี บี ไอ และ สี่ ดี บี ไอ เพื่อนำไปเป็นอุปกรณ์หลักในสำนักงาน อพาร์ตเมนต์ ที่พักอาศัยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะกับวันนี้และในอนาคต สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแนะนำสินค้า DAP สองหกหกศูนย์ แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ